สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้าใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาเล่นเกม Roblox ครับผมกับน้องฟ้าใหม่น้องสาวของผมเองนะครับผม
เห็นแล้ว
ก็จะเป็นเกมชื่อเกมว่าอะไร
Banana Eat
Banana Eat เป็นการวิ่งหนี banana นะครับผม
ไม่นะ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 ไม่
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ ไม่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 
เอาแล้วครับเอาแล้ว วิ่งหนี banana ครับผมเกมเป็น
ไม่
Survival เกม
หัวใจตื่นๆเพื่อนอย่ามาเพื่อนอย่ามา
เกมนี้มันต้องหนี เพื่อนล่อให้มุดมุด
ไปนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นเอาแล้วไงตันตันไหมเนี่ย ตันไหมมีทางไปอยู่
ไม่ไม่
อุ้ย
ก็ซ่อนกันซ่อนกันซ่อนกัน
เอามันไม่ได้เปิดประตูเปิดเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเปิดเองได้อยู่แล้วไม่ฆาตกรอยู่ไกลอยู่ ดูจาก ดูจากกระเป๋าถ้ากระเป๋ามีสีเข้มๆแสดงว่าฆาตกรมา
อย่างนั้นเลย
ถ้าเป็นสีขาวแสดงว่าไม่มีฆาตกร
ไม่มีฆาตกร
ใช่ถ้าฆาตกรอยู่ไกลๆ
ฆาตกรอยู่ไกล
อันนี้เริ่มเข้มแล้ว
ๆจะว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวต้องก้มด้วยเพราะมันจะเห็นตรงนี้
เอาไม่เห็นมันเลย
ออกไปอ่ะแป๊บนึง
ไปเราวิ่งหนีบ้างดิ
ยังไง
อยู่ข้างนอกข้างนอกเมื่อกี้อยู่ข้างนู้นอยู่นู้นอยู่ข้างนอก ประตูตรงประตูอะ
สีเข้มไหม ไม่ค่อยเข้มเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป เราต้องไปทำอะไรบ้าง
โอ้ย
วิ่งกับดักกับดักโดนกับดัก
ไม่ก็จะ
อ้า
ไปแล้วไม่อยู่
มุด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 
ไปแล้ว
เฮ้ยเราสามขีดเหมือนกันเลย ปุ๊บเอาไปก่อนไปก่อนมันไม่มีอยู่มันไม่อยู่
เริ่มใกล้แล้วมันเริ่มใกล้แล้วเห็นสีเข้มบ่
ก้มลงดิก้มลงก้มลงมันจะเห็นหัวหนกๆ
นี่ มันจะเห็นสีนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอา
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วสั่นสะเทือน เสื่อนสะเทือนสลาวอัพเตอร์ช็อค
เป็นดินไหวมากกว่า
ไป มันไปละ
สีดูจากสีก่อน
เออเราก็ออกไปเลยไงเพราะว่ามันผ่านเราไป
สีเข้มแล
มันผ่านไป้แล้วไงเมื่อกี้
ว สี
มันผ่านไปแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงอะไรอะไร อะไรเมื่อกี้
เอา เมื่อกี้มันวิ่งไปตกกล้องเฉยๆ โอ้ย
โอ้ย ตอนนี้สีเข้มอยู่ต้องสีอ่อนก่อนสีอ่อน
มามามามันเริ่มมันเริ่มจางมันเริ่มจางแล้วนี่มันจางแล้วนี่เรารีบไปนี่
ไปไปแล้วไปไปไปเอา
มันมันต้องทำอะไรบ้างนี่ถึงจะชนะนี่
ต้องเอาเค้กมาวางไว้ ให้หมด
เค้กเหรออยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่ ไอ้อะเอา
ไว้ข้างหน้าเพื่อนเนี่ยเป็นสองคนก้มอยู่ ตุ้มบุ๋งตุ้มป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 ุ๋งอยู่นะเอ้ามันไม่เก็บเค้กอ่ะเพื่อนเล่นไม่เป็นเหรอ
นี่ไงเค้กเอาเค้กไป ใช่น่าจะใช่
แล้วไม่เก็บเค้กไปวางไว้ไหน
เอาไว้เอตรงนั้นอะเอตรงไหนวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยตอนมา
อ้าว ไหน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 
ตรงไหนวะ
เอ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมุดมุดตุ๊บมุดตุ๊บมุดตุ๊บมุดเลยโอ้ยตุ๊บมุดตุ๊บมุดโอ้ว้าวว้าวว้าว
เสียวดิเสียว อ้าว
ว้าวอุ้ยมันเห็นมันเห็นอ้าว
ไม่ ทันแล้ว
มุดมุดมุดตุ๊บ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 มุด
มันไม่ทัน ไปแล้วไป
ข้างหน้าข้างหน้านู่นนู่นนู่นมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ไปไป ไปไป <laughs> ไม่เสร็จ
อุ้ยอุ้ยเพื่อนจะตายแล้วนะมันเหลือเลือดหลอดเดียวแล้วล่ะ
โอ้ยหนูก็เหลือเลือดเนี่ยไปดู
เอาใหม่เร็วๆเอ้ย ไปเร็วๆหาที่วางเร็วหาที่วาง
กดผิดกดผิด
หาที่วางเร็ว ไอ้เต็ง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 อุ้ยหัวใครวะ
เข้ามาตรงนี้ ดิ้งดิ้ง
Escape
รอด ไปเปิดประตูแล้ว
เอาตัวเร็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 วเฮ้ยเฮ้ยมันตุมัน
ไม่เสร็จหนูหรอก
มันตุมันตุ
ไปแล้วจ้า ถือเค้กอยู่ด้วย
เฮ้ยชนะ you survive
ว้า
คุณชนะ
เห็นไหมหนูอยู่ใกล้ประตูหนูอยู่ใกล้ประตูด่านไหนเนี่ย
คุณรอดชีวิต
หนูเล่นด่านไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
อ๋ออย่าง วะ
by game pass บาดานาอ
มาได้อี
ี
อ้าว เข้มจันเลย
เอาแล้วครับผมดันเดิมไม่เลยเนี่ย
แจ้
ลุยเลยตอนนี้เรา
รู้ได้ไงวะ
มันเริ่มมันจะเริ่มวิ่งไล่ตอนไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวถ้าอันข้ามนี้ออกเดี๋ยวก็รู้เอง
อืม มันจะปุ๊บปุ๊บ
ถ้ามันจะเริ่มเองมันก็
อืมมา is there มา
เจอของ ดีแล้ว
is there ป่ะเริ่มแล้วป่ะเริ่มแล้วเลย
โอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว
ว้าว วิ่ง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 
มาดิค่ะ
เฮ้ยไม่มาไม่มาไม่ตามไม่ตามเรา
แววเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
ไม่ตามเราไม่ตามเรา
ยว
ไม่ตามเรา
แววเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตามเรา ว้าว
เอากดผิด
เร็ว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 วิ่งวิ่ง ไปเร็วเร็วไปเร็ว
ไม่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 
โอ้ยโดนโดนหนีโดนหนีโดนหนี
สวัสดีบ้า
มุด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 เฮ้ยมันมาแล้วมุดออกมามุดออกมา
วาย
รอรอใจเย็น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 
ว้าว
ว้าวเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนโดนตี
มีคนกิน
ไปนู้นไปนู้นไปนู้นหน่อยไปตามเพื่อนหน่อยไปตามเพื่อน เอออุ้ยเพื่อนวิ่งมาเพื่อนวิ่งมาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ซ่อนด้วยซ่อนด้วย
หมอบลงหมอบลง
มอบหายอู้
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปหาที่วางเค้กเร็ว
หนูหนูหนู
ไปวางเค้กตรงไหนล่ะ
อย่างนั้นมันอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่
วางไหน พ่อยังไม่รู้เลยเนี่ยมันวางไหน
เสียงอะไรวะ
มันต้องวางไหนเนี่ย
ลืมอ่ะอยู่แถวๆไหนวะ เดี๋ยว
จิ๊กซอว์พี่มาแล้วมาแล้วเอาใหม่มาแล้วก้มก้มก้ม
ตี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 
มุดตุปุดตุปุดตุโป อุ้ยเพื่อนมาเหมือนกัน
เอา มาทำไม มันจะล่อ ไม่ได้กินหนูหรอก
ไม่เห็นแล้วหรอก
มันไม่ได้กินหนูหรอกกินแค่ครั้งเดียว
เอามันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วบางแล้ว
ไปดี ไปหาเค้กต่อ ที่วางเค้กอยู่ใส
มุดมาแล้วเพื่อนเรามันจะวางตรงไหนเนี่ยอ้าวมันมาแล้วก้มก้มอ้าวโดนหนึ่งช็อต วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเอาเอา
มุดสปู
เอา ว่าจูดีจูแดงจูแดง
ก้มก้ม
เฮ้ยเดี๋ยวด่านนี้อ่ะไอห้องนี้แหละห้องนี้แหละจะมี
นี่เค้กข้างหน้าเรา
โอเค
วิ่งมาแล้วมาแล้ว
มันฉลาดด้วย มันฉลาดด้วย
ไม่จับเรา
ไม่ได้กินหรอก
อีกครั้งเดียวไม่ตายเลยเนี่ย
ก็หนูก็หนูไม่เก่งอ่ะ
เฮ้ยเร็ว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  ไว้ไหนอะไว้ไหนเค้กไว้ไหนเอาหาจิหาดิ
หายังไงวะ ทำไมมันโหดจังอะฆาตกรเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลย เออจะ อือหือดูมันวาง ดูมันให้วาง
ตรงไหนเนี่ยใหม่ฟ้าต้องวางตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยมีเพื่อนหลบด้วย หลบด้วยหลบด้วย
กล้วยลื่น
ใช่แล้วเพื่อนจะ
มาตรงที่คนลื่นกล้วยเลยป่ะ ไปไปไปเร็ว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 
นี่แหละ เอาเฮ้ยมันเป็นไร เพื่อนจะเรียกมันทำไม โอ้โห
โอ้ โห
ว้าย
ว้าวว้าว
ช่วยด้วย
ว้าว ตายแล้ว มันหมื่นกล้วยแล้ว
โอ้ยโอ้ยวินหัว โอ้ยวินหัวโอ้ย
ตาย โอ้โห
ไปซ่อนกันไปซ่อน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มันมาแล้ว
มุด
เพื่อน
ก้ม ก้มก้ม อุ้ยใครใครใครวิ่งผ่านเมื่อกี้มันคนไม่เหรอวิ่งผ่านเมื่อกี้ อุ้ยไหน
โอ้เข้มจะตาย
นี่ไงนี่ไง ว้ายโผล่หัวมา มันหนีแล้วไม่มันหนีแล้ว
เปิดประตูเรียบร้อย
บานาน่าซี
คือเปิดประตูแล้ว
ยู อุ้ยไม่เฮ้ยนั่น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 
มาดิครับ
ไปเร็ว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 
ไปที่อื่นก็ได้วะ
ทางนู้นก็ได้ทางนู้นก็ได้เร็วเร็วเร็ว
มันเห็นหนู
บานาน่าเอาแล้วมันไล่แล้วมันไล่แล้วมันไล่แล้วลงฟ้าฟ้าฟ้า
มาวันหน่อย
บานาน่าอี
เป็นแน่ๆ
อ
เป็นนั่นไง
ี
ว่าแล้ว
สปอนนะอีกสักครู่หนึ่ง
เจดีตีดี
คุณได้เป็นบานาน่าแล้ว
ตีดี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 
ดำปีเลย
แกหนูซื้อ skin เนี่ย ก็มันสวยอ่ะ
มีออร่าด้วยฮะ
ไอ้หีทีหมอไม่ได้นะ ก็ต้องกระโดดเอา
ไปฆ่าเขาให้หมด
ฆ่าไม่ได้แล้วว่าเขาโหดเกินไป หนูเป็นเด็กหนักมาแล้ว
เข้าไปส่องตามตู้ มุดได้ไหมไม่รู้
มาแล้วหวัดดีจ๋า
ฆ่ามันเข้าไปเลยรู้เลยไอ้ไอ้ไอ้ตีมันเฮ้ยไล่มันมันไปทางเร็วแล้วไปเร็วแล้วนั่นนั่นนั่น
หวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดี
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยตีให้หมดตีให้หมด
หวัดดี หวัดดี
ไอ้ตีมันนั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วทุบมัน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 เลย
หวัดดี หวัดดี
เฮ้ยตามมันไปตามมันไป
ไปไหน
เฮ้ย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 ทุบมันทุบมันทุบมัน
ไปไหน เรียบร้อยโดนกินแล้วเอียวทีเดียว
นี่นี่เดี๋ยวเขาเดียวเดี๋ยวเขาเดียวตายแน่ๆงานนี้เอาเอาเอามันจะมุดมันจะมุดมันจะมุด
ตายแน่ตายแน่
มันจะมุดมันจะมุดเนี่ยได้หนึ่งอ่าอร่อยจ้า
เรียบ ว่า
เฮ้ยเฮ้ยไปไปตู้ดูตู้นั้นดูตู้นั้นตรงนั้นเอาเลย
หืม อืม อืมเอ้ยได้เงินชีวิตโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาดิตายตาย
ตายตายเอาเค้กก่อนปะโท เย่งเค้ก
นั่นแหละนั่นแหละมันเอาเค้กเหรอมันเอาเค้กเหรอนี่เฮ้ย บ๊อบไม่ทันเอ้ยได้อยู่ได้กินได้กินบับ
เฮ้ย ดูละ
อร่อยเลยเหลือกี่คนสี่คน
ไม่เห็น ใครใครทำเค้กฮะ แย่คุยเลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดูตู้ด้วยดูตู้ด้วย
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว <laughs> อร่อยอร่อยเลยอร่อยแน่แน่งานนี้เอ้ยป๊ออืมหน้าแหก
โอ้ ย เฉียบ
ประตูจะเปิดในอีกสามนาที เอาเร็วๆนะเวลาจะหมดก่อน
เปิดหนูก็ไปดักที่ประตูดิ
ผมมีสองทางนี่หรอ ต้องกินให้หมดเลย
หนูหนูจะไปที่ประตูทางออก
เข้าดูในตู้ในตู้ในตู้ดูในตู้ด้วย
ไม่ดูหนูจะไปที่ประตูทางออก
นี่นี่เอามันเอามัน
มาเด็มาเด็มาเยอะเยอะเหรอ
มันมุดมันมุดเร็วเร็วเร็วตุ๊บโป๊ะตุ๊บโป๊ะตุ๊บโป๊ะหนึ่งที
ว่ะ ใครเอ่ยไม่เคยรู้จักเลยคนนี้ วิ่งโคตรเร็ว
นี่เอาเลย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 อีกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยใครวะ
ตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะน
<laughs> คนี่เดิมตัวนี้
เอาดิเอาดิเอาดิไล่มันไล่มันไล่มันอย่ามันมุดได้อย่ามันมุดได้เฮ้ยในตู้มันอยู่ในตู้ปึ๊บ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 กันเลยกันเลย
เอานี่
เฮ้ยจะปึ๊บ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 ดีอร่อยจัง
โอ้ย เยี่ ยมไอโยย
มันนู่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 นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย นั่นแหละนั่นแหละมันน่าจะมุดหรือยังมุดตู้นี้
ดูตู้เออนั่นไง
นี่ นั่นแหละถูกต้องมึงตายเข้าตัวนั้นแล้วเข้าตัวนั้นแล้ว
<laughs> ขอตู้สองคนบ้า
นี่นี่สองคนเหรอสองคนเหรอเรียบร้อยหนึ่งคนเอาเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยตัวไปไหนแล้ว
เรียบร้อยคนหนึ่ง ดูตู้นี้แบบ ไม่มี ดูให้ไม่มี ดูให้หมดใช่ไม่มี
ใช่อยู่ที่ตู้เลย
ว่ายว่ายติดติด
เดินดีๆเดินดีๆ
ดูดูทางออกดูทางออกเพราะหนูจะไปวางกับดักตรงนั้น ทางออกอยู่ไหน จะได้ไปตามล่ะ ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
อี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 
วางเฉยๆวาง
เร็วเร็วเวลาจะหมดแล้ว มันอยู่แถวนี้แหละ
ตื้อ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 
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนดูตู้ดิดูตู้ดิ
ไม่มีจะดูให้หมดละคราวนี้
ดูยังไงถึงไม่มีดูดิ
ก็มันไม่มีการกินไง
ไม่กินมันเองเหรอ
ใช่มันจะกินเอง
ก็ดูเช็คตู้ให้เลยเช็คตู้ไปเลย มันจะมุดตู้อย่างนี้แหละ
มุดตลอดเหมือนตอนนั้นหนูเกือบตายแล้ว
ดูตามตู้ดูตามตู้
หนูคาดเดาไว้แล้วว่าหนูจะเป็น แล้วก็เป็นจริง
ไปไปอีกทางหนึ่ง
ใช่หนูชอบเป็นมากเลย
ตู้นู้นตู้นู้นเออตู้นั้นละมองดู
ตู้เดิมตัวนี้เฮ้ยสองคน
มาตู้นี้ ตู้นี้เอ๊ะไปไหนเนาะมันเหลือแค่สองคนเองมันเก่งขนาดนี้เหรอ
เอ๊ะเอ๊ะติด อืม อืม นึกว่ามีอะไร
ฮะ
อืมมีสอง
ไล่เทียตู้เลย
สอง จะไม่ฆ่า จะฆ่าให้ทุกคนเลยก็ได้
ไปวิ่งไปวิ่งไปดูวิดีโอ
อืม
มันซ่อนตรงไหน
ไม่มีเว้ย นั่นไง
C U S K
ประตูทางออกใช่ไหม
นั่นไง
หวัดดี เอากดไปได้เอาเอาเอา no เฮ้ย มันติดอะ นั่นไง
ออกแล้วมั้งอีกคนนึง
เดี๋ยวหนูฆ่าคนได้เยอะมากเลยนะจริงๆอะ
<laughs>
อืมเยอะๆเหมือนมันมารอหนูตรงนั้นแล้วมันจะเข้าไปเลย เหมือนตอนนั้นที่หนูเคยเห็น มันกินไม่ได้อะ ไปแล้วอะ
เรียบร้อย
ออกออกแค่สองคน ที่เหลือตายหมดเลย
สุดยอด